ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะเอามือนี้มาเบิ่งบรรยากาศข่าวแรกนำกันนะครับเด้ออ่าสำหรับวันที่หกยามแลงครับผมเนาะแอดมินได้เอามาถ่ายทอดให้นะครับเนาะอ่าของเสาร์วันที่เจ็ดอย่าพลาดนะครับเด้อคลิปนี้วิเคราะห์ไปนำกัน ปู่เพิ่นที่มีแนวเว้าอิหยังสู่ฟังนะครับเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมรับฟังเนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะเอาไปเบิ่งอ่าปู่เพิ่นสิมีอิหยังเว้ากับลูกกับหลานเนาะครับเนาะอย่าพลาดครับผมเนาะ
แต่มีปัญหากับไผเมื่อนี้ว่าไรเมาแล้ว
ครับผม
เออ
วันนี้วันพระครับ
เออเขาจักแล้วว่า
<laughs>
เขาจักแล้วเราบอกเสียเองเพราะต้องเปลี่ยนสติพอหรอพ่อสติดีพ่อสติดีทุกวันไม่เสียแค่เหมือนคนบางคนหรอเว้าหน้าไปใช้หลังเว้าหลังไปใช้หน้าเฮ็ดจังไหนก็เฮ็ดว่าถือว่าต้องเว้าก็เว้าว่าถือได้พอจักไปเนี่ยเป็นน้ำมันเถ่าไหนพอคือมันเป็นน้ำมันเมากับว่าจักว่าจังเนี่ยอืมเป็นไปนักคนเนาะเอาอันไหนได้ฮะ
เอฟ ซี จ้ะปู่
เจวันกับเจครับ
เออไปท้องไหลมาเป็นบุญกุศลนะถูกแล้วสิได้ช่วยกันสร้างเอาเอาเดี๋ยวละได้ชื่อได้เสียงกันนี่แหละเออพ่อสิช่วยให้นะลูกเนาะเอาได้อีกมาไปมา
เอ้า
เอาพอ
เมื่อเราจะปู่ทางหุ่นปู่
พอมีอันมี
มาแล้ววะ
ทางขวาจ้ะปู่
มาหยังวะ
อัลบั้มหอมหวนรันจวน
ป้า น่ะอัลบั้มชุดใหม่
อืม
หอมหวนรันจวนจิต
อืม
ผู้ใดได้ฟังเพลงว่าปู่ขอหวยขอให้รวยรวยทุกคนกูนะ
อืม
มาขังมาไหนไปทำเบิ้งไปทำฟังไปหนาว่าพ่อเบิ้งหนามันก่อนคักแน่ทุกอย่าง
<laughs>
เออผู้หายเนาะขี่ได้มาขี่ได้แท้แต่ว่าเสียงใจได้เยอะพ่อใจได้ว่าปู่ขอหวยกูมึงกูมึงพ่อฟังจนพ่อสิร้องได้แหละ
อืม <laughs>
คันว่าหายที่ว่านี้ว่าท่านว่าที่เอียงพังเขียวเขาหัวที่เอียงฟังเขาหัวว่าจังสี
อืม
แม่นว่า
ครับ
เออสินั่งพิงเขาหัวสินั่งพิงเขาหัว พอแต่นี่พ่อคือร่างบอกไป อ๋ออ๋อเฮงเฮงรวยรวยแล้วลูกเรา ให้คนไม่บุญความถังว่าได้ถังน้ำกันนะท่านเสียงเขาเออท่านเสียง ก็ได้บุญขึ้นกัน เออเป็นบุญกุศลแล้วลูกเรา เออเอาให้สั่งไปลูกเนาะเอาพ่อสิช่วยกันเนาะ ยังมาเห็นหนาพ่อว่าพ่อแม่ใช่พ่อแล้ว ไม่ต้องว่าเดี๋ยววังหลักว่าท่านว่า วังหนาหรือว่าเดี๋ยววังพ่อท่านไหนพ่อนี่
อืม
คักแน่เนาะ อ่ะอ่ะให้โชคโชคหวานหวานรำรำเรื่อยเรื่อยแล้วลูกเด้อผู้ใดเอาไปฟัง เออให้คนมีย่องท่องทองให้เงินไหลมาให้ทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าผู้ใดเอาไปฟังวอนปู่ขอหวยอย่าลืมเต้นไทยเด้อ
อืม
บวงสรวงปู่อนันตนาคราชด้วยเด้อไม่ เอาเอาเอาโชคโชคหวานหวานเอาเป่าเป่าให้เรา หมดแท้แน่นอนที่เราเออ ที่ถือว่าพ่อเขาว่าพ่อขอหวย ที่ถือว่าว่าว่าพ่อขอหวย
อืม
ว่าหาพ่อให้ตัวถือก็ได้ทุกคนรู้ดิล่ะ
<laughs>
ข่าวตัวถือกับปู
หาพ่อให้ตัวผีก็ถือกับเขา
อืม
ที่ได้เมียงนางพิงเสาหัวนั่น เขาว่าจังไรคือชื่ออะไรเขาว่า มือ มือนี่
มื้อนี้ลูกก็อธิษฐาน
มือนี้
ว่ามือที่ลูกมาอธิษฐา
โอ้เจี๊ยบไม่จักเลย
น ขอบาน
ขอบน
เอาขอบนขอบาน พ่อปู่ตา ทางแน่เขาว่าเขาว่าว่าเป็น วันนี้ลูกมาอธิษฐาน ขอบนวานปู่ตากับปู่ชีพะขาวคือว่าว่าจังที่
อืม
ได้คือเก่านั่นแหละเอาเอาเอาพ่อให้คือเก่าให้เราเราเรื่อยเรื่อยให้ถูกหวยทุกคนผู้ไหนว่านพอขอหวยให้ถูกหวยทุกคนมันจะสีมีเงินมีคำนะลูกนะ
ครับ
จ้า
มีเงินมีคำไปใช้มีใช้สินเพิกอย่างมีสินทุกผู้ทุกคน เออเห็นแล้วรัก เมื่อไรไอ้นั่งรักกับข้าวพอไป ไปเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเห็นว่าน้ำท่วมทาง
อืม
บ้านว่าไปแต่ยานไง เนาะ
จ้า
น้ำท่วมทางไปแต่ยาน
อืม
บ้านยังกับไปแต่ยานเป็นคาถาลงทางไร่แต่พอมาเบิ่ง
อืม
ไปแต่ยานเว้ยน้ำกำลังมาเลย น้ำไหลจากจากจากมาก็เป็นตายาน
อืม น้ำสิบ่ท่วมอีกติปู่
หลักบ้านเมืองวุ่นวายหมดทุกอย่างทุกแนว ข้าวยากหมากแพง
อืม
อันใดก็มีแต่แนวอื่นๆจากจากน้ำกระถ่วม
ครับ
ทุกกระทุกข้าววิธีเก้ากลางห้า
น้ำมันก็แพงเดะปู่
ไม่แต่แนวแพงๆ
ครับ
เติมน้ำมันอีนั่งหลาวาอยู่ไปจอเติมน้ำมัน อะไรน้อยหน่อยไว้ท่าน
ครับ
เข้าเต็มถังกับว่าไป
อืม
แต่ว่าพอคิดไปนะพอว่าออกใจจักบาท
<laughs> นั่งรถซื่อๆปู่
ว่านั่งใครตัวพอหัดขี่นะ
อืม
มันดีแล้วว่าแต่ขี่รถน้ำพอแม่นวะนั่งหนักไง รถพ่ออยากจะตาย แดงเติ้งครึ่งแดงเติ้งครึ่งขี่ไป ไปจอดเติมน้ำมันหน่อยพอกำลังเฉยแหละ จะมาถามเอาน้ำเด้อ
อืม
เพราะอะไรว่าสิเสียซอยได้นั่งซื่อๆพอว่ะ อืมพอกันนั่งเล่นเฉย บันนี้ตัวเลขมันก็คืนได้ว่าที่เขาปั๊มน้ำมัน
อืม
พอเราหายตาเขาไปเติมเจ้าราชิเก่าพอได้แพงมันแพงเขาหวานกับมาหาไหม
โอ
อืมแพงกว่าสิบเก้า
้
อ้าวพอเราขี่พอว่าได้เบิ่งจักเทียนี่จะขี่ว่าเคยไปจอดเออ วันนี้อีนั่งหลับไปเติมเราได้หวังยิ้มแย้ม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 บาทเพราะ หายตาลูกตาหลานไปเติมที่เก้าบาทมันแมนอยู่ว่า
เป็น เท่าไหร่เนาะปูบัดปู
ว่าได้แท้มันบ่เต็มทางหัวจังหัวจักมือนี่
อืม
อืม
ให้ที่เก้าบาทว่าฉันว่ามันหายหลายอย่างนั้น
อืม
ถ้าว่ามันว่าแมนมันว่าแมนมันว่าแมน ป้าที่เขา ว่าอีนั่งหลาเติมทั้งหลายกะว่าเต็ม เต็มถังว่าฉันเฮ็ดทั้งหลายกะว่าเต็ม
อืม
ว่าห้าสิเต็มหัวจักว่าเติมเท่าไหร่หัวจักว่ามือ ฝนกระตกฟ้าฝนเลย
อืม
ฝนกระตกฟ้าฝนเติมน้ำมันกะว่า เอาน้ำมะพร้าวมากินสักขัน
<laughs>
อันน้ำน้ำมะพร้าวมากินสักขันเรายังน้ำนี่คืออยากกินน้ำมะพร้าวนี่วะ
อืม อืม
ที่ว่าก้อนกับว่าว่าเอ้าก็ที่ว่าถ้าเขาที่เติมเต็มถังเอากินน้ำมะพร้าวสักขันสักตัว แม่ว่าฉันว่าเสียเอง
ครับ
ต้องนั่งกินน้ำมะพร้าวสักก้อน ชั่วเขาสิเติมน้ำมันเต็มถังป้าที่เขาถังหมักไงดิ
อืม
ว่ามันแน่สิเติมได้ง่ายๆได้ว่ามันเติมที่เก้าบาทมันสิเติมมาได้แค่ว่าเต็ม
ว่ามันหกแล้ว
คักไงหนังมาถังกระถังไงได้นะ ถังกระถังไงก็สิเต็มนะวะ ป้าที่เธอพอเบิ้งเอาเบิ้งอีก แรงดิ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 ทำก็น่าเต็มแท้พอว่า
อืม
พ่อก็นั่งกินน้ำมะพร้าวทานอะไร
อืมครับ
นั่งกินเมื่อนึงก็ยังพ่อเราเต็มเพราะนายเนาะอืม ป่านนี้นั่งไปเติมรถคันอื่นอีกนะ
อืม
นั่งหนีเฉยเอา
เออ
ไปจังไหนคือนั่นแล้วแท้พอว่ะอืม เขาแห้งเติมว่าว่าที่คำทั้งแล้วท่านนะ อืม จังไหนเอามาฆ่ารถพอไหว
<laughs>
ว่ามาถึงว่านั่นตีว่านี่พอว่า
อืม
อืม
บอกเติมเต็มถังยาลมเด้อยาลมเด้อเพราะว่าฆ่าไว้หันหลัง
อืม
หกบาทได้เนาะ หกบาทได้เนาะน้ำมันพอละว่า
อืม
เออว่าหกบาท เขาเติมถ้าถ้าถ้าเขาบอกเขามาอืม
อืมบ่ได้บ่หกนะปู
เออเขาไม่บอก ยังว่ายังไม่คันทั้งหลายอีกอ๋อ
อืม
ชัดถึงแล้ว เป็นยังว่าคือนั่งแล้วถ้าเติมน้ำมันน้ำมันว่าใจแข็ง เพราะว่ามันทิพเก้าบาทเต็มถังมันว่าเต็มแล้วว่าใจแข็ง
อืม
อืม ให้ตัวยังว่า
มันก็แล่นเลือดๆคืออยู่กองสลากล่ะปู่
เออมันแรงลือปืนมันคือกันงานอีกดีเพื่อมันชีเวกได้เนาะ
ครับ
ย่าแต่ถ้าชีเวกได้เต็มถังเลย
อืม <laughs>
คักหลายอย่าง พอจะกินง่ายว่าได้หรอกว่า ถ้าฟังเยอะว่าฉัน
เออ
มา กันยังได้ก็ได้ตัวของมันอยู่ในมือจากของเรา ใครอยู่ในมือพื้นได้ถามเองไหม
หกละปู
อันนั้นจริงใครก็ได้หันเบา เอาเบาไปนั่งใครก็เขาถือไหวกันน้ำใครก็ให้ผู้อื่นถือไหว ตั้งแต่เขาถึงนั่งไหน
นะนะ
เอ้า เป็นห้ายังวะอืม
หกละปู
มันมาหกดอก จังไหนว่าท่านได้กินเนาะไอ้นั่นก็พากันท่วงไปก็ถือเท่าไหร่
มันใหญ่ยังไม่ปู
มันว่าท่านยอนดอกหาอย่างหาเอาเอาชื่อๆเราเราพวกนี้ จะเอาอีก ไม่มีหก
ไม่มีหก
เห็นไหมพอระวังหก มันก็เลยไม่หก
อืม
เอ้า บ้านได้เติมเต็มถังเราได้ว่า บักไอ้หนังบักยังวันยังงานมันเหนียวอยู่อ้าวว่าแล้วทัก
เนี่ย <laughs>
ที่มาใจให้เขากับว่ามาใจให้มันแบบมันคือว่ามันไปจังไหน
โอ
เติมน้ำมันมันคือน้ำแล้วแต่เขาว่า
้
อืม
เต็มถังแต่เก้าสิบเก้าบาทกัน บาทข้อมือนี่บาทที่เขาพอไปเบิ่งเต็มได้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 
อืม
เติมหน่อยว่าเต็มแล้วว่าได้แต่อีนั่งข้างก่อน
เป็นเท่านี้ปู
ป้าทิพเก้าบาทว่าไร ว่าไรทิพเก้าบาทว่าไร
อืม
ต้องเติมเก้าร้อย เก้าสิบแปดบาทคุณได้
อืม
มันตั้งสิเต็มถัง เออว่าไร บาทแต่แค่ภาวะสิบเก้ามันเอาแม่ อืม มันบ่เต็มถังถ้าเก้าร้อยเก้าสิบแปดเต็มไหมพอเต็มเต็มแพ้แน่นอนเต็มแพ้แน่นอน
เก้าร้อยเก้าสิบแปด
เต็มแพ้แน่นอน
อืม
พอไปว่าจะโตมันเป็นยังไง
เนาะ
ไปว่าจะโตมันคือยากยังไงล่ะ
เต็มเลยละปูหันเท้ามาปูก็บอกฝ่าย
เพื่อไหนเบาชา พ่อเขาได้เบา
โอ้แต่มา
พ่อบ่ได้เบาชาได้พอเบาเร็วอยู่นี่ เติมน้ำมันเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทผู้ใดเบาพอเบาชาพอเบาเร็ว เอ้าฟังท่านมาบังเก้าร้อยเก้าสิบแปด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 มาลองมาดูว่าอะไรวะ พ่อเอาเบาเร็วรีบ อีนั่งฟังกอยจังไหนแบบว่าพอเบาชา ตั้งท่านวะ
ลอตเตอรี่เรามาส่งให้ไหมปู
อ้าว เราตามนี่ก็ตามเขาแล้วว่าได้เกี่ยวกับพอเลย เพราะว่าเรื่องเติมน้ำมันนะ ว่าเพิ่งไปตาเติมน้ำมัน ทอนว่าทอนไหมทอนไหมทอนไหม เขาถามไม่ไหว
จ้า
อืม
เก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทนะทอนไหมทอนไหมทอนไหมว่าฉัน ทอน ทอนตามทอน ไปยังถือว่าทอนให้พ่อ
ทอดก่อน
พ่อมาด้วยใช้จ่าย ไม่จ่ายเต็มพ่อไม่ต้องจ่ายเต็ม
อืม
จ่ายแค่ใจที่บาทก็พอ
อืม
ไม่ต้องจ่ายเต็ม คือจะเอาเปรียบแท้
เอ้ยมาเฮงคืออื้อกักเสียมาเฮง
เก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทมาหลายคนจ่ายเจ็ดสิบบาทมีปัญหาไหม
โดนเนาะ
เจ็ดสิบบาทนะครับ
ว่าพอร่องไปคำไทยทั้งทีแล้ว
ไม่จ่ายเจ็ดสิบ
ไม่ปัญหาว่าใครถามแล้ว ว่าคือเอาแพงเกิดแพงเกิน
อืม
พ่อจ่ายแค่เจ็ดสิบเอาไหมจะเอาไม่เอา ถ้าไม่เอาก็ดูดออกไปเลย พอนักเล่นพ่อ หัวจักว่าเขาตอบว่าจังไร สาธุพ่อ ขอบารมีหน่อย เจ็ดสิบก็เจ็ดสิบว้านะ
<laughs>
เห็นไหมเห็นไหม
อืม
เล่นกับใครมาเล่น
อืม
มาเล่นกับปู่ตา
ครับผม
อย่าให้ร่องไปแล้วพอว่า
โอ
ข้าร่องไปที่หนาวพอว่าผู้หนักนักเล่นหลายนะ
้ อืม
ปานทิ้งจากของคนนี้
อืม
ทำไหนทำมึงบ่ปากโคตรโตให้คนเห็นนะ เก้าร้อยเก้าสิบแปด พอได้เลิกไปยืนเข่งเด้ง พอสิใจแค่เก็บสิ ไม่ปัญหาวะ สาธุพ่อ ขอบารมี เก็บสิบก็เก็บสิบครับคุณอ่ะว่าม่วน จำที่ได้ไหมจำมันบุกหลานพอพอได้ว่าจำที่ไหมเออว่าได้แท้ ว่าได้แท้เขาอยากเห็นความรอพอ คัดให้ว่าเสียงนั้นไปว่าเช่าเช่าผู้ให้หลายเขาว่าว่านั่ง คุณจะเติมมือไม่เติมไม่เติมเอาตำรวจมาจับถ้าคุณไม่จับคุณดี ขั้นพอต้องไปวันเขาถาถูกนะ
ออกปั๊มบ่ได้พุ่นละปู่เอ้ย
มาร่างว่องทำแล้ว คุณจะตายไม่ตายถ้าไม่ตายเติมนะ เขาโทษอะไร
<laughs> ครับผม
แต่ว่าหันคอต้องไปถึงเข่งดึงสาธุ
โอ
ขอบุญบารมีหน่อยนะครับ
้
เก็บผิดก็ได้ครับ
โอ
ไม่มีปัญหาครับ
้ ยกมือสุดศอกเลยเนาะปู่เนาะ
ก้อนนะเขาว่าเห็นไหม มันต่างกันมาคนเฮา ปากเสียงเงินเนี่ยไม่มีปัญญาหรอก
อืม
ร่องรถไป บ่ใจเขาออกว่าไร
ครับผม
บ่ใจเขาออกว่าไรเด้อ แต่ว่าพอไปถึงเข่งเด้ง จ่ายเก็บผิด เขาบอกว่าไม่มีปัญหาพ่อ เอาไปเลยงวดนี้เอาไปเลยพูดนะ
<laughs>
เอาไปเลย
อืม
เต็มทางไปเลย
ครับผม
ขายด่วนขายตรงไปเลยพูดนะ
อื
โอ้มาคักมากไหนมาคักมากไหนเนาะ
ม <laughs>
ไม่มีโค้งไม่มีอันตราย
สายด่วนสายตรง
เพราะว่าเพราะว่าให้ให้มันโค้ง ให้มันตรงไปเลย
สาย สายด่วนสายตรง
มันเป็นยังไง ให้มันถูกใจไปเลย แม่นเหรอ
ครับผม
เขาก็ชักหลอดพ่อคือกัน ผู้ขายก็ได้ เห็นหน้าพ่อได้จังไง
อืม
เห็นหน้าผู้อื่นเท่า เพราะอะไร จ่ายว่าเต็มว่าอะไร ตั้งใจเต็ม เขาตั้งเทียนออก จากปั๊มน้ำมัน พอต้องไปอยู่แข่งเด้งเยอะไป เจ็ดทิพแค่นั้นพอ
อืมครับผม
ไม่ปัญหาอย่างวะ ขอบารมีนะพ่อนะ ชั่วที่เห็นอีพอเขาว่า
อื
ชั่วที่เห็นอีพอพอเออขาคือเขาเป็นจังบุญจังโค
ม
เก๊สีไปเก๊สีไปพ่อ ว่าไม่ขอต่อรองพูดนะเขาว่า ว่าที่เขา ว่า ข้ามเบาทักที่ประกาศเนาะ มันเป็นจังไงที่แต่ละหน้าเบิ่งเนาะ ร่างวังนึกว่าเนี่ยมาหาเพ่งไปต่อเติมถังไปเลย ร่องไปใจเจ็ดขีดร่องมึงรู้ข้างในออกมา
บ่ได้ออกนะปู่
บักเสียเอก
เอาไปออกจากปั๊มมา
บักเสียเอกก็ร่องไปว่าคือพอร่องมึงเนาะ
ก็สิรถบ่ปู
เก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทบักเสียเอกเฮ็ดคือพอเลยอยู่เข่งเข่งเจ็ดคิวเอาไว้ มีแต่กำปั้นนะ
<laughs>
เขาติดต่อมาฟัง
เออ นอนเมียบอยู่หั่นล่ะปู่เอ้ย
แม่ได้มาแล้วเขาจับอีกตั้งหาก
เออ
พอจะไปแนะนำอีกเรื่องว่าค่ะ ตายแท้ได้ไปเฮ็ดคืออีพอ คักนะมันคนรักคนมันคนละชื่อ มันไม่เหมือนกัน จำว่าจะไปเรียนแบบพอแล้ว
ครับ
เรียนแบบพอหนาวนี่ หนาวไม่เรียนแบบพอว่า อืม ไม่หนักไปทั้งว่าไปถึงหลายอย่างหลายแนว ขี่รถแดงไปนะ
อืม
ขี่ไปเออน้ำก็ไหลขวางทาง เติมน้ำมันมาเขาไปเติมน้ำมัน เลี้ยงคิ้วชั่วที่ไรวะ เติมน้ำมันพอกับว่าก็ชิบเก้าชิบเก้า ชิบเก้าชิบเก้าลูกหลานมากใส่ชิบเก้าบาท บอกว่าจะเต็มถังว่าได้แค่มันเติมว่าได้ชิบเก้าบาท ปั้นหน่อยป่ะ
อืมสิบเก้า
มันหน่อยโพอย่างว่าเต็มถังเขาว่าเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาท แต่พอต้องไปพอบอกว่าเจ็ดสิบ ตกลงพ่อโอเค ว่าไม่ปัญหา
ครับผม
จักไหม
อืม
มันเป็นจังไง
เม็ดเดียวจบแล้วปู
แม่ต้องไปเลยต้องดิ่งไปเลย
อืม
ต้องดิ่งไปหอปูที่พระขาวเลย
ครับผม
ทั้งท่านเนี่ยเต็มถังว่าเขาต้องหอดว่าไหมวะ
ครับ
ครับ
เออมีปัญหายังวะโตข่าว เพราะมันทำมาได้
<laughs>
แม่เรื่องแล้วกินก็ได้กินเลย
อืม ครับผม
ผู้ใดมีปัญหายกมือขึ้น
<laughs>
แสดงว่าในห้องนี้ มีแต่คนตั้งใจเรียน
ครับผม
ไม่มีใครค้านเลย แสดงว่าผ่าน
อืม
แสดงว่าผ่านว่าต้องสงสัยแล้วคำว่าจางอะไร คิดไว้ในใจก็แล้วคน จางอีกว่าพอ
เออ
จางอีกว่าพอ เดี๋ยวพิจารณาก่อน
ครับ
เพราะว่าว่าท่านใดนอนไอ้นั่งหนาว่าจะขีจางว่าจางว่าจาง
อืม
เดี๋ยวพอกับพิจารณาก่อนเพราะว่าพอว่าได้ตากฝน
อืมครับ
พอกับว่าว่าท่านจางมึง
ครับผม
เพราะว่าเขาดูดฝุ่นออกหมดแล้ว
ครับ
แต่ว่าหนึ่งบ้าน เอาฝุ่นไหน ขั้นหนังนิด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 คือแบบ
อืม
แต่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 ที่ พอกระจ่างทันทีว่าแปลว่า
ครับ
ครับ
บางนี้อันที่เราด้วย
ครับ
มาดูดออกวันไข้แดงว่าจาง
ครับ
อืม
มันดีจังทีว่าอันอันคุดที่อันหนึ่งไป
อืม
<laughs>
พูดนักเดียวหมดแล้วลูกหมดโดน
เออ นั่นล่ะ มันก็เรียกว่าไม่ฝุ่นมันก็เรียกว่าอยากจาม
ครับ
ครับ
อืม
ดอกไม้งามบ่ปูมื้อนี้
ดอกไม้สวยงามมากเลยสวยงามอารามตา
แม่นอยู่
ทั้งขาวทั้งเหลือง อาที่ท้อง มันเป็นแต่ได้ร่างมันกับเราขายอย่าง
ได้รางวัลบ่ปู
อืมครับ
มันก็สมควรให้ว่ามันเหตุจัง สมควรได้ทุกคน
ครับ
แม่นบ่
ครับ
จ้า
ออกมารถออกมารถว่าท้าใครมาแดงเราแต่ว่ากูว่าได้ ไป มารถกูเอ้ยไปมารถ
เออ
ยาแต่คนว่าคืออะไรยาแต่ว่ามีก็คือ
ยิ้มแล้วรวยก็ได้ใส่ดีเป็นเด็กปู
ถามว่าถามมึง
<laughs>
ใครมาแดงเราหลายหลายดอกแต่ยังว่าเสือยังว่าเสือว่า
เออ เออ
สำหรับคนไม่มีโชค
เน่าเที่ยวคักๆแล้ว
สอง
แต่สำหรับคนมีโชค
ปู
เกี่ยวนี่ตรงดิ่งเลยมาปู
ครับอะไรว่าตรงว่ามีทางโค้ง
ครับผม
อืมครับผม
พอว่าเห็นทางนั้นโค้งนี่พอเห็นทางนั้นตรงว่าตรงคือตรง
อืม อืม
ต้องเดินหน้าไปเลย ไม่ต้องถอยหลัง รู้จักปะ
จ้า
ตรงดิ้งตรงดิ้งตรงดิ้ง
ตรงเดินหน้าไปเลยไม่ต้องถอยหลัง
นั่นเราได้ทุกหลัก
ครับผม
รักไม่กังห้ามพวกมาได้กังห้ามเลิกหลานเอามารวมถวายมาลูกนะ
ครับ
สักการะบูชา องค์ปู่ ทั้งปูพระเจ้านะ ทั้งปูที่ผาขาวปูตาปูบุญคุ้มปูพุ่มเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าว่านเจ้าทองเพิ่นรับเลี้ยงไว้เพิ่มแต่ ลูกค้าเทวดาเจ้าได้รับ อืมเอาดีดีสักดีก็ได้ลูกเนาะ
ครับ
ครับ
อืม
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับ แอดมิน หามาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตรงดิ่งไปเลยนะครับเนาะฟังไว้เบิ่งไว้หรือว่าไผมักไผชอบก็ จะพลาดเนาะครับเนาะสำหรับ ที่ปู่เพิ่นให้มา ตัวนี้ให้มาตัดตองวดนะครับเด้อสังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ ตามนั้นครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กัน กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะครับเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปเด็ดๆคลิปสำคัญสำคัญก่อนไข่เนาะครับเนาะมหาเฮงม่วนชื่นสวัสดีครับ